พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชเสด็จพระราชดำเนินไปในงานนี้ด้วย เวลา 19 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ณ พระตำหนักบรรจบเบญจมา เนื่องในการที่จะทรงลาสิกขา สมเด็จพระสังฆราชถวายพระโอวาท วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวช ทรงพระดำเนินออกรับอาหารบิณฑบาตจากประชาชน ทรงพระดำเนินออกจากประตูวัดบวรนิเวศวิหารทางด้านพระตำหนักเพชร โดยมีพระธรรมคณาภรณ์นำเสด็จ และพระสหจร5รูปตามเสด็จด้วย ทรงรับอาหารบิณฑบาตจากประชาชนที่ใส่บาตรเป็นประจำที่ถนนพระสุเมรุ2แห่ง ทรงรับอาหารบิณฑบาตจากประชาชนที่ถนนเพชรบุรี